สวัสดีครับผมพวกเราแอดมินกลุ่ม Whiskey Club ครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าตั้งแต่ 3 กันยาจนถึง
เมษา
13 เมษายนนะครับผมเราผ่านกันมา
ครับผม
8 เดือนกว่าๆแล้วนะครับโอ้โหปีที่แล้วเราบอกกันว่ามันเทรดยาก
8 เดือน
เจอ
<laughs> ทุกคนบอกว่าตลาดก่อนปีใหม่เนาะยากมาก
ปีนี้ไปเป็นไงครับ
เนาะ สาหัสครับ
โอ้ตั้งแต่พ่อใหญ่ทรัมป์กูเขาเรียกว่าอะไรนะ ปฏิญาณตน
ปฏิญาณตนเป็นประธานาธิบดี
แบบเต็มข้อโอ้โห นะครับคือผมพูดเรื่องนี้ก่อนแล้วกันหลายๆท่านถามว่าตอนนี้ทำไมพวกเรานะครับ เปิด EA ตอน 9 โมงนะครับผม 10 โมงนะครับบางวันเปิด 11 โมงบ่ายโมงปิดแล้วนะครับ แบบนี้ครับ พวกเราเนี่ย target ของพวกเราเนี่ยก็คือทำกำไรวันละ 1% จบธุระนะครับผมเราได้ 1% ตามเป้าเราออกเลย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆตอนนี้ในกลุ่มที่ Copy Trade กับเราโดยใช้ EA ที่เป็นสารตั้งต้นของเราเนี่ยนะครับผมมาตั้งเป็น master เนี่ยนะครับทุกคนเสพกำไรวันละ 1% กันได้ตามเป้าทุกวันเนี่ยเพราะแบบนี้
ครับผม
นะครับเรา เสร็จธุระตรงตามเป้าได้ target เราออกเลย คือต้องบอกว่าทุกครั้งที่เราเอาตัวเข้าไปอยู่ในตลาดเนี่ยมันคือความเสี่ยง
ถูกต้อง
นะครับพอจบธุระปุ๊บเราต้องเอาตัวเองออกจากความเสี่ยง ผมบอกงี้ครับว่า ไม่ว่าจะเป็น เทรดมือเป็น master trade นะครับให้เก่งขนาดไหนถ้าเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง อาจจะมันคือเขาเรียกว่ามันมีโอกาสกำไรและมีโอกาสขาดทุนนะครับ
ใช่ครับ
อาจจะวันนี้อาจจะกำไร พรุ่งนี้อาจจะกำไรมื้ออาจจะกำไรเป็นเดือนๆเลยนะครับผมตลาดเนี่ยนะครับผมตลาด Forex เนี่ย คุณจะชนะกี่ครั้งตลาดไม่สนครับ ตลาดรอคุณแพ้ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลยห
ที่ทำมาจบ
มดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะแบบ ถ้าเป็นกลยุทธ์ก็คือเป็นเหมือนมีดจึกอะแทง
แข่งแล้วถอย
แทงจึกแทงจึกจึกกูถอยเลย อะไรแบบนี้นะครับผมคือ
ครับผมแยบเอาคะแนนก่อน
ใช่แล้วเราต้องบอกว่า EA เราอะครับไม่ใช่แค่ EA เรา EA ทุกตัวผมว่ามันมีข้อจำกัดของมัน
อืม
ถ้าเรารู้ข้อจำกัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ รู้ว่าเพดานของเราอยู่ตรงไหนครับเราก็ไม่ฝืนเพดานนะครับเราคือกำไรใครๆก็อยากได้ครับแต่ว่าเราเอาแค่
ครับผม อืม
ตรงตาม target หรืออาจจะไม่ได้ตาม target
ตามเป้าหมาย
แต่สุดท้ายแล้วครับผมเราอยู่ในตลาดได้นานพอแค่นั้นเองครับนี่คือวัตถุประสงค์ของพวกเรานะครับอันนี้ในส่วนของการทำ
ครับผม
social trade
ใช่
นะครับแต่ผมมาทวนนะครับสำหรับ ลูกเพจ นะครับFC ในแฟนเพจนะครับพวกเรานะครับผม main หลักของพวกเราคือการแจก EA ให้ทุกคนเอาไปใช้ นะครับ
ถูกต้องครับ
คือเราอยากให้เพื่อนๆนะครับผมได้ EA จากเราไปนะครับผมเอาไป custom เอาไปตั้งค่านะครับผมแล้วก็ไปหาค่าที่ใช่นะครับเป็นการ set up การ setting ที่มันทำกำไรได้จริงใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มาแชร์กันว่าเฮ้ยฉันตั้งค่าแบบนี้
อ่า
อะไรแบบนี้ครับแบ่งปันกันแล้วก็เอาไป run กันเอง สังเกตนะครับว่าเวลาที่เราแจก EA เนี่ยเราแจก EA เป็นตัวที่ run บนบัญชีจริงได้
ใช่ครับ
กับตัวที่ run บน demo ได้
อันนี้เราเพิ่งพัฒนามานะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเอาตัวที่ run บน demo ได้เนี่ยไป custom ด้วยตัวเอง จะได้ไม่ต้องเอาเงินทุนตัวเองมาเสี่ยง
ครับ ใช่
นะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ย จาก 8 เดือนที่เราผ่านกันมาเนาะ
ครับ
เราก็พัฒนากันมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเจอตลาดแบบไหน เราพยายามพัฒนาออกมา แล้วก็เอา EA ของเราเนี่ยนะครับใน Whiskey Club ของเราเนี่ยมา custom มาพัฒนาให้ตามตลาด ซึ่งทำได้นะครับทำได้เพราะว่าพวกเราทำกันอยู่ แล้วก็ฟาร์มพวกเรา
ก็ยังทำอยู่
เนาะก็ยังอยู่นะครับฟาร์มพวกเราก็ทำเงินพวกเราเนี่ยแหละนะครับ ก็ยัง Copy กับ Master อยู่
คือผมต้องบอกว่า EA หลายๆเจ้าก็แจกแหละนะครับผมแต่ว่าวันนี้ครับคือต่อให้
อืม
EA เนี่ย เจ๋งแจ๋วขนาดไหนนะครับผมตลาดแบบนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาด
ถูกต้องใช่นะครับ
นะครับไม่ว่าจะปัจจัยจากตัวตลาดที่โหดร้ายเองหรือว่าปัจจัยจากสัญญาณของโบรก สัญญาณจาก VPS อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เรามีโอกาสที่จะเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเองเนี่ยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคการแจก
ใช่
EA บัญชี real ไปเนี่ยนะครับบัญชีจริงเนี่ยให้เพื่อนๆไป ทดลอง custom เนี่ยนะครับผมถ้าสมมติว่ามันยังไม่เจอค่าที่ใช่นะครับผมยังไม่แน่นอนแล้วมันจะต้องเกิดความเสียหายทีละ100 เหรียญ 200 เหรียญ300
ใช่
เหรียญไปเรื่อยเพื่อนๆอาจจะหมดกำลังใจก่อน
อืม
Wow.
พอหมดกำลังใจเสร็จปุ๊บนะครับก็สะบัดตูดออกจากตลาดไปเลยอย่างเงี้ยครับก็จะเสียโอกาส
ครับผม อันนี้เรียกว่าเราแพ้ของจริงนะเพราะว่าตลาดไม่ได้ไปไหนนะครับเพื่อนๆ ตลาด Forex เนี่ยนะครับเขาอยู่กับเรามาหลายสิบปีแล้วนะครับตลาดไม่เคยไปไหนเลยนะครับมีแต่เราต่างหากที่ออกจากตลาดนะครับถ้าตลาดไม่ดีจริงนะครับเขาอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้แต่คนที่ออกไปก็คือคนที่คิดว่าเออเฮ้ยมันไม่ใช่กูไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยกลัว
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแจกเป็น demo ไปด้วยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปโอ้โห
ใช่ครับ
ผมใช้คำว่าเจ๊งบนกระดาษอะไปวางแผนเจ๊งนะครับหรือว่าสำเร็จนะครับแบบสามารถที่จะแบบว่า
อืม
run ได้จริงนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมนะว่าตลาด demo กับ บัญชีจริงเนี่ยมันคือตัวเลขทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยพฤติกรรม
ใช่ครับ
เดียวกันหมดแล้วก็ run อยู่ณขณะปัจจุบันผมจะบอกว่าอันเนี้ย run บน demo เนี่ย work กว่าเพราะว่าหลายๆคนนะทักมาที่เพจเรา พยายามจะแบบมี backtest ไหม backtest คือ ในฐานะคนที่ทำ EA ขึ้นมาเนี่ยผมบอกว่า backtest อ่ะมันไม่ได้เรื่องหรอกนะครับอันนี้พูดตรงๆนะครับต้องขออภัยสำหรับใครที่เห็นต่างแต่ว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวก็คือ
ถูกต้องนะครับ
backtest อ่ะเราเอาไว้ดูว่า logic ที่เราเขียนไปอ่ะมันทำงานแบบ full function ไหม
ถูกต้องไหม
เรา แค่นั้นเลยแต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามัน work ไม่ work ได้ไม่ได้เราต้อง run บนปัจจุบันเท่านั้นก็คือ run บน demo นะครับผมหรือคุณอาจจะ run บนบัญชีจริงก็ได้นะครับแต่ว่าบัญชีจริงคุณก็ต้องยอมรับว่า ทีละ100เหรียญ
มันก็ต้องเงินจริง <laughs> ให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้ครับว่าในการที่ทุกคนที่ว่า back test นะครับ back test เราเอากราฟไหนมา test ครับเราเอากราฟของปีที่แล้วถูกไหมเราเพื่อนๆลองนึกเลยนะครับว่ากราฟของปีที่แล้วมันวิ่งเหมือนปีนี้ไหม
อดีต
ไม่เหมือนนะถ้าเกิดเราอยู่ในวงการนี้มา10 กว่าปีเนี่ยซึ่งกราฟ ปีเนี้ย โอ้โหไม่เคยเจอต้องบอกว่าไม่เคยเจอมันคือสิ่งที่แปลกใหม่มากสำหรับพวกเรา
วันนี้วันที่อะไร13 เมษา
ใช่ ใช่
เอาแค่อาทิตย์ที่แล้วอะครับผม
โอ้โห
เชื่อไหมครับจันทร์อังคารพุธไปกลับวันละเป็นหมื่นจุด
ถูกต้องซึ่งเราไม่เคยเจอ
ทุกวันนะครับ
แล้วจะไปเอา backtest ที่ไหนมาครับที่จะมาเจอแบบนี้ไม่มีนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจึงอยากให้
เราถึง
run ลูกค้าไป run บน demo เลย
บน demo เลยนะครับ
แล้วก็สมมติไปเลยว่าตัวเองจะเท่าไหร่อ่ะ หมื่นเซน
อ่า
ถ้า 20,000 เซน 30,000 เซน
ถูกต้อง
ลองดูเลยครับเอาให้ใกล้เคียงกับมูลค่าเงินจริงของเรานะครับคือ10,000
ครับผม อืม
เซนก็เทียบกับหมื่นเหรียญ
อืม
นะครับ 20,000 เซนก็เทียบกับ
20,000 เหรียญ
20,000 เหรียญอะไรแบบนี้ลองไปแทนค่าเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลองให้มันรู้ไปเลยนะครับ กับ EA ที่ท่านสามารถ custom เองได้นะครับ
คือบริการ main หลักของเราอะครับ <laughs> เราให้ EA ฟรีเอาไปใช้กันนะครับผมเอาไป custom กันเอานะครับแล้วเราก็คาดหวังว่า
อืม
ให้พวกท่านเนี่ยเข้ามาอยู่ใน
อืม
community ของเรานะครับผมแล้วก็มาแบ่งปันว่าเฮ้ยเอา
ใช่
EA เราไปใช้เนี่ยค่านั้นค่านั้นค่านี้ได้ผล work นะครับผมมาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมถ้าพวกท่านรู้สึกว่าเฮ้ย EA มัน work จังเลยอยากจะที่จะแบบ
อืม
จะได้
นำเสนอ
ตั้งตัวเป็นใหญ่
อ่า
<laughs> อยากจะเป็น master มานี่
จัดให้นะครับเราจัดให้นะครับเราจัดให้ทุกท่านได้
มาเลย แต่ก่อนที่ท่านจะเป็น master เนี่ยท่านต้องรับผิดชอบพอร์ตตัวเองให้ได้ก่อนทำกำไรให้ได้จริงก่อนนะครับแล้วเราก็มาใช้เรียกว่าทรัพยากรบุคคลนะครับผมที่เราทำเป็น
อ่า อืม
community เนี่ยเฮ้ย ฉันขี้เกียจ set up อะ
อืม
ขอลอกการบ้านในนี้ได้ไหม
อ่า
คุณก็ไปเป็น master แล้วก็ให้เพื่อนๆลอกการบ้านอะไรแบบนี้นี่คือวัตถุประสงค์เรา
ใช่ครับ เฮ้ยเราจัดให้นะเราจัดให้ใครที่แบบว่า custom มาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยของตัวเองมัน work จริงๆเนี่ยคุยกับพวกเรานะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยดันพวกท่านให้
คุณต้องรู้สิ่งหนึ่งว่าการเป็น master เนี่ยแม่งกดดันชิบหายเลยเพราะว่าท่านไม่ได้รับผิดชอบแค่พอร์ตตัวเองท่านรับผิดชอบของพอร์ตของคนที่ก๊อปปี้ด้วย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
โอ้โหมันหลายอย่างหลายมิติเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับ
แต่นะครับผมพวกเราณวันนี้นะครับผมหลายๆคนเข้ามาใน
อืม
community เราไม่เคยมีประสบการณ์การใช้ EA มาก่อนไม่เคย run มาก่อนถามว่าแล้วทำยังไงนะครับตอนนี้หลายๆท่านนะครับหลักร้อยหลักหลายร้อยชีวิตนะครับเขาก็เชื่อมสัญญาณนะครับผมกับ
อืม
EA ของเราที่เรา set up เป็น
ครับผม
master อยู่
ใช่
นะครับผมแล้วก็ก๊อปสัญญาณเราก็คือ EA เรามันใช้งานจริงอยู่มันเป็น master อยู่หลายๆคน copy trade อยู่นะครับ
ครับผม
ก็ ประมาณนี้
ครับผม
นะครับผมคือเรา main หลักเราแจก EA นะครับแต่ว่าบางคนยังไม่รู้จัก
อืม
VPS เลย นะครับ ก็เลยอ่ะงั้นก็ copy ไปก่อน
ก็มี Copy ไปนะครับใครอยากใช้นะครับ
นะครับ
ก็มาปรึกษากันนะครับ ใครที่รู้จัก VPS แล้วอยากจะเอา EA ไป custom เองก็ปรึกษาเราถามเราบอกเราได้นะครับ
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม
ครับผม